สวัสดีครับผมซิพจน์เซอร์วิสนะครับวันนี้มา service แอร์พานะนะครับ ไม่ได้ล้างมาระยะหนึ่งนะครับประมาณหกเดือนแต่ว่าลูกค้าบอกว่าแอร์ตันนะครับเป็นน้ำแข็ง อันนี้เราก็ฉีดน้ำยารอบแรกนะฮะ นะครับคือเราเดี๋ยวเราปล่อยให้น้ำยาทำงานสักพักหนึ่งนะฮะเดี๋ยวเราลงรอบสอง เพราะว่าดูแล้วคราบสกปรกเยอะมากเลยนะฮะ ถอดพัดลมกระลอกออกไปแล้ว ด้านในก็ค่อนข้างดำ ครับ ครับอันนี้ก็เป็นการลงน้ำยารอบที่สองนะครับ ถือว่าตัวกรองจะขาวขึ้นนะฮะไม่ดำเหมือนรอบแรก นะครับเดี๋ยวรอให้ทำงานสักระยะหนึ่งเดี๋ยวเราล้างออก อันนี้หลังจากที่เราล้างคอยแล้วนะฮะ ละค่าความสกปรกนี่จะหมดไปแล้ว นะฮะค่อนข้างสะอาด นะฮะในช่องของพัดลม โอเคมีฝุ่นนิดหน่อย เก่งแล้วนะครับ นี่นะครับ เราก็เปิดเทสนะฮะรู้สึกน้ำยาจะขาด ขาดเยอะมากนะครับเพราะเป็นน้ำแข็งเกาะขนาดนี้เลย เดี๋ยวเราต้องเอาน้ำยามาเติมก่อน น้ำยาขาดไปค่อนข้างเยอะนะครับ เพราะว่ากระแสนะครับพิกัด นะฮะในที่ห้าแอมป์แต่ว่า เราวัดได้แค่ สามจุดห้า เท่านั้นเองนะครับหายถึงสองแอมป์ พิกัดกระแสก็ได้แล้วนะครับแล้วก็แรงดัน ได้แล้วนะครับประมาณแปดสิบปอนด์ แล้วก็น้ำแข็งละลายหมดแล้วความเย็นเราวัดแล้วที่นี่ก็อยู่ประมาณ สิบแปดถึงสิบเก้า องศา ความเย็นหน้าตู้ได้สิบเก้าองศา นะครับ ถือว่าผ่านครับใช้ได้